แล้วอีกเมนูหนึ่งนะคะที่คุณจะกินแล้วเขาเรียกว่ากันแก่ได้นะคะ ก็คือตัวสาหร่ายนั่นเอง สาหร่ายนะคะ เขาบอกเลยว่าเป็นอาหารที่ในอีก สามสิบ ปีข้างหน้าน่าจะเป็นเมนูหลักของมนุษย์เรา ถ้าเผื่ออาหารบนโลกนี้หมดไปนะคะ สาหร่ายเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คุณจะพลาดไม่ได้ที่จะกินกันยาวๆไปเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาทำน้ำสลัดยำสาหร่ายนะคะ น้ำปลาโบราณ วันนี้นะคะเป็นน้ำปลาโบราณจากพูนสินค่ะ ตัวนี้นะคะเวลาเราจับคู่กับสาหร่ายนะคะ จะเข้ากันได้ดีอย่าเพิ่งงงไปนะคะ ว่าเอ๊ะเมนูอาหารญี่ปุ่น แล้วเราจะใส่น้ำปลาได้หรอ ได้ค่ะ เพราะว่าน้ำปลาพูนสินนะคะ เขามีความเป็นกลิ่นนะคะ ที่บอกเลยว่าจะไม่มีความคาวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการใช้ตัวน้ำปลาพูนสินของเรานะคะ ก็คือเพิ่มกลิ่นความเป็นอโรมาติกของความเป็นซีซีฟู้ดซีวีดหรือความเป็นทะเลทะเลเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีกลูตาเมตที่อยู่ภายใต้ตัวน้ำปลาเนี่ยที่จะทำให้ทุกอย่างกลมและก็ละมุนมากขึ้นค่ะ ส่วนผสมอื่นๆนะคะ นอกเหนือจากตัวน้ำปลาและสาหร่ายนะคะ เรายังมีตัวนี้นะคะ เป็นโชยุนะคะ เป็นซีอิ๊วญี่ปุ่น แล้วตัวนี้นะคะเป็นน้ำที่มีส่วนผสมของตัวมิริน ตัวเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ตัว vinegar หรือว่าตัวน้ำส้มของตัวของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เรามาผสมผสานให้เกิดสามรสชาติอยู่ในน้ำยำตัวนี้นะคะ แล้วอีกตัวนะคะ ส่วนผสมที่ชะลอวัยมากๆตัวนี้นะคะ เป็นถั่วแระญี่ปุ่นหรือเอเดมาเมะนะคะ เอดามาเมะเนี่ยมีความเป็นโปรตีนค่อนข้างสูง แล้วก็มี anti aging ค่อนข้างสำคัญด้วยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวงาดำและงาขาว ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นสลัดที่เราเตรียมไว้นะคะ ที่เราจะมาวาง on top อีกทีหนึ่ง แล้วเราจะรออะไรล่ะคะ ไปเริ่มยำกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนแรกนะคะเราก็ต้องใช้มีชามนะคะหนึ่งอันนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ส่วนผสมที่เป็นความหวานแล้วก็ความเปรี้ยวลงไปก่อนนะคะ อันนี้จะมีเกลือเล็กน้อยด้วยนะคะ เราจะใส่สักประมาณสามช้อนโต๊ะได้นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาน้ำปลานะคะ เป็นน้ำปลาโบราณนะคะ เป็นน้ำปลาพูนสินแบบนี้นะคะ เหยาะเข้าไปนะคะ ตรงนี้เราใช้เป็นประมาณสักหนึ่งช้อนชานะคะ แบบนี้เลย ใส่เข้าไปเลย เรียบร้อยนะคะ ตามด้วยโชยุนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ใส่อีกประมาณสัก หนึ่ง สอง นะคะ ก็อัตราส่วนนะคะ ความเปรี้ยวของน้ำยำนะคะ กับตัวความเค็มนะจะเท่ากันนะคะ เพราะว่าเค็มเนี่ยสองอัตราเนี่ยจะเป็นจากตัวโชยุนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอัตราก็คือหนึ่งช้อนชาเนี่ยจากตัวน้ำปลาโบราณของเรานะคะ ตรงนี้นะคะคนให้เข้ากันนะคะ กลิ่นนี่หอมมากๆเลยค่ะ พอคนครบเรียบร้อยดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาสาหร่ายนะคะ ใส่เข้าไปเลย ตรงนี้นะคะให้คุณใช้มือนะคะ ดึงนะคะ ฉีกสาหร่ายออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่เข้าไป บางท่านนะคะ ถ้าไม่ชอบความที่เขาเรียกว่ามีเส้นใยเยอะนะคะ เราก็ใช้เป็นกรรไกรหรือว่ามีดซอยก็ได้นะคะ ส่วนเชฟลีนะคะ เราชอบให้มันมีความเป็นชั้นที่แล้วเป็นชิ้นๆนะคะ กัดเข้าไปแล้วเจอเป็นสาหร่ายเป็นเส้นๆอยู่ด้วยนะคะ เราก็จะใช้มือฉีกฝอยเอานะคะ แบบนี้ สีแดงแล้วนะคะ เราก็จะใส่สีเขียวตัดเข้าไปด้วยนะคะ ฉีกแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเอ่อให้แบบเป๊ะเนาะ เพราะว่าตรงนี้จะได้มีความเล็กความใหญ่นะคะ ให้คละคละกันไปนะคะ แบบนี้เลย อีกสักเส้นละกันนะคะ แบบนี้นะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวมือนะคะ ขยำเลยค่ะ เพราะว่าอะไรไหมคะ เพราะว่าเราต้องการให้น้ำยำเนี่ยซึมเข้าไปในสาหร่าย ถ้าใช้ช้อนคนนะคะ อาจจะไม่ได้ซึมลึกนะคะ เข้าไปแบบนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสาหร่ายเนี่ยเวลาเขาโดนตัวความเป็นเปรี้ยวของกรดของน้ำส้มนะคะ เขาจะทำให้นิ่มลงนะคะ แล้วเวลาโดนความเค็มเนี่ยเขาก็จะฟื้นคืนขึ้นมาเหมือนเขาได้กลับไปสู่ธรรมชาติยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ นี่ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ จากเชฟลีที่เราใช้ตัวน้ำปลาโบราณเป็นส่วนผสมของยำสาหร่ายญี่ปุ่นวันนี้ค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราจะทำน้ำนะคะ เอาน้ำทั้งหมดเนี่ยราดไปเลยแบบนี้เลยค่ะเรียบร้อยนะคะ สำหรับเมนูจานนี้นะคะ คือสลัดสาหร่ายน้ำปลาโบราณค่ะ